รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายันหน้านุ่มดูใส ใครๆก็ทัก
เซรั่มนิสิตของเราค่ะ ได้รับรางวัล The Best Seller นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือมาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็ว ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คุณต้องลองใช้ค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคัรับ
สวัสดีคร บ
เข้าสู่รายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับ
เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
มาแล้ว
มากันอีกแล้วครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 28 ครับ ผมใหม่พึกพงษ์เปรมสิริครับ
ครับ แล้วก็บัลลี่สกันแก้วประจันนะครับ เจอกันเป็นประจำเวลาเดียวกันนี้ วันนี้วันอาทิตย์สดใสมาก หลายคนนอนตื่นสายนะ
สุดท้ายด้วยอาทิตย์สุดท้ายของเดือน อาทิตย์สุดท้ายของเดือนที่เมื่อวันศุกร์เงินเดือนออก
ใช่แล้ว อ่า
เพราะจริงๆอ่ะเงินต้องออกวันที่ 28 แต่วันที่ 28 ตรงกับวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชม
อืม
ก็เลยเหมือนกับ โชคดี <laughs> เงินออกเร็ว
<laughs> แหมมีความสุขนะมาพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองหลายคนมี
แต่ถ้าเป็นข้าราชการนะ
อ่า
ข้าราชการออกวันที่ 26
อ๋อ
ก็ตรงพอดี
แต่บางคนออกปุ๊บ <laughs> ใช้บทปั๊บทันทีคุณผู้ชมเป็นแบบนี้หรือเปล่าหลายคนบอกว่าโอ้ยมีความสุขมากได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่
ทุกคนก็รอความฝันงาน450 จะมีจริงหรือเปล่า
มีไหม
ไม่รู้อันนี้ห้ามแสดงความคิดเห็นเขาบอกว่าเราแสดงความคิดเห็นไม่ได้นะ
<laughs> อ๋อเอาเป็นว่าแน่นอนแต่ที่เราแสดงความคิดเห็นได้คือติดตามรับชมรายการของเราเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งเพราะว่าข่าวคราววงการลูกทุ่งอันนี้หลายคนชอบมาก
ตอนนี้เรามีไลน์ด้วยนะ
มีให้ใช่ไหม
มี เขาเรียกว่าเป็น สแกนเอาเลย
ไลน์แอดอะไรประมาณนี้เหรอฮะ
ใช่ใช่เป็นเหมือนว่าเป็นบาร์เลยมาถึงเนี่ยเดี๋ยวพอเราขึ้นหน้าจอปุ๊บ สแกน
พูดคุยกับทีมข่าวเมาส์ข่าวได้เลยใช่ไหมอยากขอเพลง
ใช่อยากได้ใครอยากเชิญใครมา
อยากได้ใคร
ไม่ใช่
<laughs>
อยากเชิญใครมาร่วมรายการ
อ๋อกำลังเป็น FC ของศิลปินคนไหนชื่นชอบใครเป็นพิเศษพิมพ์แชทกับทีมโปรดิวเซอร์รายการเมาส์ข่าวได้เลย
ใช่แล้วทางเราก็จะรวบรวมข้อมูลเนี่ยมาเผื่อโชคดีปลายปีมีรุ้น
มีรางวัลมาแจกหรือเปล่า
ใช่ประมาณนั้นแต่ถ้าเขามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์รายการว่ารายการเราต้องการแบบไหนหรือรูปแบบเป็นยังไงหรือถ้าคนที่ต้องการจะซื้อ
รอติดตาม
สปอนเซอร์หรือ
ครับ
สนับสนุนเขาเรียกว่าสนับสนุนจะซื้อโฆษณา
รายการ ครับ
โอ้โหตอนนี้รายการเรา top
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นรายการต้นๆของ
ททบ 5 นะปรบมือแน่นอนพูดถึงวงการลูกทุ่งครับมีเพลงหลายแนวมากๆเลยหลายคนที่ชื่นชอบเพลงแนวลูกทุ่งแท้ก็มีหลายๆศิลปินอย่างอาเสรีใช่ไหมครับ
ช่องนะ พี่เสรีรุ่งสว่างดวงจิต
คัทริยามาดวงจันทร์สุวรรณีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ดวงจันทร์สุวรรณี
หรือมีสลักจิตดวงจันทร์
สลักจิตดวงจันทร์
จันจวงดวงจันทร์
จันจวงดวงจันทร์
เนี่ยเป็นลูกทุ่งแท้ๆหมดเลยเนาะ
เอกราชสุวรรณภูมิ
ครับ แจ็คธนพล
อุ้ยแจ็คธนพล
อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันของลูกทุ่งแท้ๆเลยแต่ล่าสุดครับก็มีศิลปินเขาบอกว่าเป็น generation ใหม่ ออกเพลงใหม่ๆมาสร้างสีสันให้กับวงการเพลงลูกทุ่งชื่อว่าน้องฟิมเฟียนี่
ชื่ออะไรนะ
ฟิมเฟีย
ฟินเฟีย
ฟิม
อ๋อนึกว่าฟิน
ฟอฟันสระอีชื่อยากเหมือนกันนะน้องฟิมเฟียนะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเขาออกมาหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมันก็เป็นลูกทุ่งแนวป๊อปป๊อปอ่ะพี่ใหม่ ให้ดูตัวอย่างให้ดูบางช่วงบางตอนด้วยนะครับเดี๋ยวจะเปิดไปพร้อมๆกันเลยเพลงของเธอเนี่ยมีชื่อว่า Hello ขึ้นแท่นเป็นศิลปินลูกทุ่งอินดี้แล้วก็เป็นน้องใหม่จากข้าวสารซาวด้วยคุณผู้ชมเรื่องราวของสาวคนหนึ่งแหละที่มีผู้ชายตามจีบแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ชัดเจนกับสถานะของเธอนี่ ไปดู MV กันดีกว่าแล้วมาดูกันซิว่าเอ๊ะมันเป็นลูกทุ่งยังไงกันแน่เนาะ
เป็นลูกทุ่งแบบไหนไปดูกันครับ
ไปเลยครับ
Hello you know understand คันบ่แม่นแฟนวันหน้าบ่มีสิ Hello you know understand
ก็ลูกทุ่งนี่แหละอันนี้เนี่ยการร้อง
อย่าอึ้งสายตาบ่ถึงอย่าหึงวันหลัง
อึ้งไปเลย
กรรมการเหมือนเด็กกรรมการอึ้ง
อึ้ง อึ้งอึ้งนี่ไม่ใช่อะไรนะ
ยังไง
สวยไง
น้องเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอด้วยเพลงชื่อว่าไปตะน้องของคุณโชเล่ซึ่งต้องบอกว่านี่แหละฮะก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับวงการเพลงลูกทุ่งอินดี้
อันนี้เขาสารและไอ้ข้าวสารซาวข้าวสารซาวนี่จะมีเพลงของน้องโอเล่ไง
ข้าวสารซาว
ไปแต่น้อง
ไปแต่น้องโชเล่โชเล่
เป็นหนุ่มใต้หนุ่มใต้เสียงมีคอนเซปต์เสียงมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
นี่ ใช่แล้วให้ดูนิดนึงนี่
แล้วก็ เห็นไหมการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ
ก็ดูทันสมัยนะ
เป็นทันสมัยเลยนี่จะมาบูลลี่ลูกทุ่งไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้นะคือแสดงว่าโปรดิวเซอร์หรือว่าทีม production เนี่ยเขาตั้งใจจะสื่อสารออกมาในอีกมิติหนึ่งพี่ใหม่
คนรุ่นใหม่ไงเห็นไหมสีส้ม
สดใสสดใส
<laughs> สดใส
นะฮะก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับน้องก็จะเป็นในสไตล์ของสาวน้อยร่าเริงโก๊ะโก้หน่อย
แต่สวยนะดูหุ่นเหินแบบใช้ได้เลยแหละ
นะฮะติดตามครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่า Hello นั่นเองนะฮะ
ฮัลโหล
Hello
ฮัลโหล
น้องฟิมเฟียจำชื่อน้องไว้ให้ดีเลยนะครับน่าจับตามองมากๆกับน้องสาวคนนี้เนาะ
ครับผม
อีกหนึ่งคนครับกำลังร้อนแรงในโลกโซเชียลเลยเรื่องราวของการประกาศยุติบทบาทการเป็นนักร้องนำบอลลี่กำลังพูดถึงท็อปมอซอนั่นเอง
อ้าวทำไมอ่ะพี่บอล
นี่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับหลายคนก็เลยแบบว่าอุ้ยนี่เขาเป็นลูกทุ่งอินดี้ชื่อดังเลยนะท็อปมอซอเนี่ยได้โพสต์ Facebook เอาไว้โพสต์แบบนี้ครับบอกเลยนะว่าผมเองขอยุติบทบาทนักร้องนำวงมอซอแต่ชื่อท็อปมอซอเป็นชื่อที่ตั้งก่อนมาเป็นวงขอยุติเอาไว้ซำนี้ก็คือแค่นี้ว่าอย่างนี้เลยนะครับแต่ชื่อท็อปมอซอเนี่ยจะดำเนินการไปคือเก่าใหญ่พอๆกันแล้วผมพอ
ก็บอกว่าจะ ชื่อมอซอก็ยังใช้ไปเหมือนเดิมแหละ ตอนนี้เขาโตแล้วเขาโตมากแล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็คือก็อาจจะแบบด้วยความคิดความอ่านต่างๆอาจจะแบบ ขอมาแยกกันดีกว่าเขาก็แบบว่าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะผมเยอะเอง
นักร้องส่วนมากก็จะเยอะนะ
เยอะเอง <laughs> เขาก็ยอมรับ นะฮะเปิดใจคุยกันแล้วใช้อารมณ์และอีโก้แล้วคุยกันมันบ่จบดอกอะไรแบบนี้ทุกคนอย่างที่พี่ใหม่บอกคือก็มีเหตุผลเป็นของตัวเอง
เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งครับแล้วจะรู้ว่าการตัดสินใจของเรา เมื่อวันนั้นมันทำให้เราชีวิตมาเป็นวันนี้
วูวามขาดสติเนี่ยอันนี้จบแน่นอน
ขาดสติแล้วก็ใช้อารมณ์ผมเป็นนะผมเป็นบ่อยบางทีเขาเกลี้ยวเกิดบันดาลโทสะ เกิดบันดาลโทสะเกรี้ยวกราดขึ้นมาก็ต้องเดินหลบไปเพื่อให้ใจเย็นสักนิดหนึ่งพอใจเย็นแล้วก็ค่อยกลับมาคุยกันต่อแล้วก็เราทบทวนในสิ่งที่ดีๆเพราะคนเราไม่ได้มีด้านเดียว
ใช่แล้ว
เหรียญยังมีสองด้านเลย
ถูกต้องเป็นกำลังใจให้นะครับกับทุกเส้นทางของน้องท็อปมอซอ
ก็ทิ้งท้ายไว้ฝากคำนี้ไว้แล้วกันครับดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ
สูงต่ำ
อยู่ที่ทำตัวทุกอย่างอยู่ที่เราทำหมดเลย
ครับนะอ่ะพักกันแป๊บนึงครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเมาส์ข่าวกันต่อครับ